สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียงขวดละ 100 บาท สมุนไพรแท้ 100% ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง 40 บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ID Line 0867513768 0810502320
ยาสีฟันสมุนไพรธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ 086 381 2601 ครูจ๋า 080 611 7055
นายก อบจ. เป็นประธานมอบการอุปกรณ์เครื่องช่วยเหลือความพิการ รถเข็นนั่งวีลแชร์ และรถสามล้อชนิดมือโยก ตามโครงการศูนย์สาธิตและยืมอุปกรณ์เครื่องช่วยคนพิการ ฟื้นฟูสมรรถภาพที่บ้าน กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดสมุทรปราการ ที่ห้องประชุมชั้น 2 สมาคมคนพิการซอยเพชรหึงษ์ 20 ตำบลบางกระสอบ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ นายสุนทร ปานแสงทอง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ และประธานกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในพิธีมอบกายอุปกรณ์เครื่องช่วยเหลือความพิการ รถเข็นนั่งวีลแชร์ และรถสามล้อชนิดมือโยก ตามโครงการศูนย์สาธิตและยืมอุปกรณ์เครื่องช่วยคนพิการ ฟื้นฟูสมรรถภาพที่บ้าน กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมกล่าวโอวาทเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้คนพิการที่เข้าร่วมงาน โดยมีดร.สิงห์คำ มณีจันทร์สุข นายกสมาคมคนพิการจังหวัดสมุทรปราการ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร เลขานุการ นายก อบจ. สมาชิกสภา อบจ. หัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการสมาคมคนพิการ ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติและผู้พิการในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ เข้าร่วมพิธี สมาคมได้ตระหนักและให้ความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ได้ร่วมมือกับหน่วยงานทั้งภาครัฐหรือภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องมาโดยตลอด เพื่อให้คนพิการได้รับการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต การเข้าถึงสิทธิจากหน่วยงานภาครัฐ ทางสมาคมคนพิการจังหวัดสมุทรปราการ จึงได้จัดโครงการศูนย์สาธิตและยืมอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการ ฟื้นฟูสมรรถภาพที่บ้าน ขึ้นเพื่อมอบกายอุปกรณ์ รถเข็นนั่ง รถสามล้อโยกให้กับคนพิการ เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน อีกทั้งเป็นการส่งเสริมให้คนพิการได้รับการพัฒนาศักยภาพ สร้างเสริมสุขภาวะให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขต่อไป โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ เพื่อให้คนพิการทางการเคลื่อนไหวที่มีความจำเป็นต้องใช้กายอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการในการใช้ชีวิตประจำวันให้ได้รับความสะดวกปลอดภัยมาก เพื่อส่งเสริมให้คนพิการได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพ สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข เพื่อให้คนพิการเข้าถึงสิทธิในการรับบริการของหน่วยงานภาครัฐ กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย คนพิการทางการเคลื่อนไหว ขอรับการสนับสนุนรถเข็นนั่งจำนวน 153 คน และคนพิการทางการเคลื่อนไหว ขอรับการสนับสนุนรถสามล้อโยกจำนวน 15 คน สำหรับงบประมาณโครงการได้รับการสนับสนุนจากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดสมุทรปราการ จำนวน 1,252,500 บาทถ้วน
ครับก็ต้องกราบเรียนนี้ว่าโครงการนะครับที่ในเรื่องของกายอุปกรณ์รถเข็นกับรถโยกนะครับที่จัดขึ้นในวันนี้ของสมาคมพิการจังหวัดสมุทรปราการนั้นเนี่ยก็เป็นโครงการหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นการแก้ไขปัญหานะครับให้กับผู้พิการในเรื่องของร่างกายในเรื่องของกายนะครับในเรื่องของรถเข็นแล้วก็รถโยกเพื่อให้ความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้พิการประเภทนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการของกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพนะครับของกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพของจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมเมื่อกี้ผมยังพูดในคราวที่เราประชุมกันนะครับที่เราประชุมกันคือถ้าเราเปรียบมันเหมือนคนพิการเนี่ยนะครับจริงๆมันเหมือนโลกใบหนึ่งนะครับมันเหมือนโลกใบหนึ่งของเขาแต่ว่าเราจะทำยังไงให้เขาอยู่ในสังคมไทยอย่างมีความสุขมันก็ต้องสอดใส่อะไรต่างๆไม่ว่าจะเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของ เขาเรียกพัฒนาในเรื่องของศักยภาพนะครับ พัฒนาในเรื่องความเป็นอยู่ ในเรื่องของกายอุปกรณ์ หรืออะไรต่างๆ พวกนี้มันต้องให้เขาได้นั่งนะครับ เขาจะได้มีจิตใจที่เข้มแข็งอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 0813570422